ถึงชาเม่เลย
ก็ไปทำงานชาเม่มาด้วย แล้วเดี๋ยวก็ต้องไปต่อด้วย
อ่ะ
รบกวนเรื่องชาเม่เลยค่ะ
โอเคเชียร์ค่ะวันนี้ความรู้สึกมาร่วมงาน
โอ้
ให้กับเพื่อนคนหนึ่ง
เอาจริงๆซึ้งใจในแบบโอ้ ซึ้งใจแทนพี่โมจริงๆค่ะคือแบบ คือไม่ว่าจะแบบ ทุกสิ่งที่ทุกคนตั้งใจทำให้หรือแม้กระทั่งแบบ ได้เห็นภาพพี่ๆทุกคนตั้งใจมาส่งพี่โมอะเชียร์รู้สึกซึ้งใจแทน
สภาพจิตใจเชียร์ในวันนี้มัน จะเป็นยังไงบ้าง
มันไม่ มันเลยมันมีแต่คำว่าคิดถึงแล้วกันค่ะมีแต่คำว่าคิดถึง เพราะว่าวันนี้คือเชียร์เชื่อว่าทุกคนมาส่งด้วยความรักด้วยความ เจตนาหวังดีให้ทุกอย่างออกมาเป็นงานที่สมบูรณ์ที่สุด ดีที่สุดสำหรับพี่โมนะคะแล้วก็เป็นความตั้งใจดีของทุกคนที่มาส่งซึ่งเราก็ขอเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นคนนั้นด้วย
เมื่อวานเห็นว่าเพิ่งมีการรวมตัวกับแก๊งเพื่อนเป็นจาคีตาความรักด้วยเป็นโปรเจกต์ที่ตั้งใจจะทำอะไรให้กับโมไหมคะ
ต้องบอกว่า จากที่เมื่อวานมีคนได้เห็นว่าแก๊ง เบญจาคีตาความรักได้รวมตัวกันนะคะคือพี่ซีศิวัฒน์เขา มีรายการทาง YouTube นะคะที่ตั้งใจว่า พวกเราเบญจาเนี่ยมาร่วมกันทำอะไรเพื่อส่งพี่โมกัน ก็เพราะว่าคือเรื่องนี้จะ20 ปีแล้วด้วยแล้วก็ เหมือนเป็นจุดกำเนิดที่พวกเราทุกคนได้เจอกันแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนเรามีความรักความผูกพันกันมากๆค่ะเราต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเราไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็บางคนก็เหมือนอาจจะไม่ได้ทำงานในวงการแล้วหรือว่าแบบมีเส้นทางชีวิตที่ต้องบอกว่ากระจายหายกันไปอะค่ะแต่ว่าพอแค่บอกว่าจะมารวมตัวกันทำอะไรให้พี่โมทุกคนก็รวมตัวกันได้เลย
ได้เอาดอกไม้ไปฝากไว้
ค่ะ อะไรนะคะ
ท่าเรือด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะก็พี่บิ๊กคุชิสะเขาก็ตั้งใจเอาดอกไม้ไปวางไว้ที่ท่าเรือด้วยก็เหมือนเป็นตัวแทนพวกเราด้วยแล้วก็หรือคือก็มี ร้องเพลงบางเพลงให้กับพี่โมก็คือเป็นเพลงที่เราได้เห็น พี่โมอยู่กับเพลงนั้นเป็นครั้งสุดท้ายก็คือจากนี้ไปจนนิรันดร์นะคะ
เติบโตมาด้วยกันตั้งแต่แรกเริ่มเข้าวงการจนถึงวันนี้ก็คือเป็นเกือบ20 ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนคนนึงต้องจากไปแบบเนี้ยตัวเราเองเราเป็นยังไง
ก็ พยายาม มองเรื่อง <laughs> วัฏจักรเวียนว่ายตายเกิดเป็นเรื่องปกติแหละค่ะแต่ว่าแค่มันเป็นเรื่องที่เร็วเกินไปสำหรับเราที่เรารู้สึกเท่านั้นเองอะค่ะคือยอมรับว่าทุกวันนี้มันยังมีความเสียใจแหละแต่ว่าเราก็มองความเสียใจเป็นความคิดถึงอะเป็นความแบบ เหมือนคิดถึงแต่สิ่งดีๆมิตรภาพดีๆอะไรแบบนี้นะคะเพราะเชียร์เชื่อว่าทุกคนก็จะคิดถึงพี่โมแต่ในเรื่องดีๆเหมือนกัน
เทียบกับประเด็นข้อสงสัยที่เราสงสัยมาตลอดตอนนี้มันเริ่มกระจ่างบ้างหรือยังในความรู้สึกของเรา
ค่ะ อืม สำหรับเชียร์คือในตอนนี้นะคะคืออยากรอทุกข้อสรุปที่มีเหตุและผลที่ชัดเจนนะคะเพราะว่า ตลอดทางที่ผ่านมาคือมันมักจะมีคำถามเนาะมันมักจะมีอะไรบางอย่างที่เราฟังแล้วเราก็สงสัยในกระบวนการหรือว่าสงสัยในคำให้การหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะแต่ว่าณวันนี้คืออยากให้ทุกอย่างที่สรุปออกมาเนี่ยเป็นข้อที่ ทุกคนฟังแล้วมันดูเป็นเหตุเป็นผลที่ชัดเจนไม่มีเงื่อนงำไม่มีข้อสงสัยนะคะได้แต่หวังอย่างนั้นจริงๆเพราะว่าเชียร์เชื่อว่า มันไม่ใช่ว่าไม่มีใครไม่เต็มที่อะค่ะแม้กระทั่ง ทุกคนที่ให้ความสนใจกับข่าวนี้ก็พร้อมที่จะสืบหาความจริงกันทั้งนั้นแหละเพื่อผู้หญิงคนนี้นะคะก็อยากให้ขั้นตอนสุดท้ายเนี่ยผู้ที่มีหน้าที่โดยตรงเนี่ยสรุปออกมาด้วยข้อเท็จจริงที่เป็นเหตุเป็นผลและมีความยุติธรรมที่สุดค่ะ
แต่เชียร์ก็ติดตามแล้วก็ดูตลอดใช่ไหมคะว่าข่าวมันไปในทิศทางไหนมีคลิปอะไรออกมาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ทิศทางไหนอะไรยังไง
ค่ะก็ต้องมีความติดตามอยู่ตลอดจริงๆค่ะสำหรับตัวเชียร์เพราะว่าเชียร์ รอดูรอฟังอยู่ตลอดแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นในบางข้อที่มีออกมาให้เราได้เห็นกันอะไรแบบเนี้ยบางครั้งมันก็อาจจะไม่ใช่ในส่วนของทางกระบวนการที่ออกมาตอบเรื่องนี้โดยตรงฉะนั้นแล้วคือเชียร์ถึงบอกว่าเชียร์ไม่ได้ปักใจหรือไม่ได้แบบว่าเอ็นเอียงอะไรแต่ว่าเราขอแค่ว่าเมื่อ คำที่ออกมาอย่างเป็นทางการข้อแถลงการอย่างเป็นทางการข้อสรุปเนี้ย เป็นข้อที่ชัดเจนได้ไหมได้หรือเปล่า
เชียร์กับแตงเองกับแตงโมเองเชียร์มีโอกาสเจอครั้งสุดท้ายตอนไหน
โอ้ต้องยอมรับว่าด้วยชีวิต เส้นทางที่มันแตกต่างกันไปค่ะคือก็ไม่ได้มีโอกาสได้เจอหน้าค่าตากันตรงๆเจอก็ผ่านๆคือต้องบอกว่าเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตด้วยกันเยอะๆเนี่ยมันก็มักจะเป็นในกองถ่ายละคร แต่ว่าในหลังภายเขาเรียกว่าอะไรอะเบื้องหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยในการคุยกันในการอะไรที่แบบเราไม่เจอหน้ากันอะมันก็ยังมีการเหมือน คุยกันอยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จริงๆเชียร์เสียดายแบบเสียดายมากๆเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าในช่วง ที่เราจะทำละคร <chuckles> ไอ้กระสือลำซิ่งอะค่ะจริงๆคนหนึ่งที่เชียร์นึกถึงมากๆเลยเนี่ยแล้วก็ อยากให้ร่วมงานกันอยากได้มีโอกาสกลับมาทำงานกันคือพี่โม เราติดต่อพี่โมไป เราคิดถึงอะเราอยากแบบ อยากได้มีโอกาสใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองถ่ายอีกครั้งนึงอะไรเงี้ยเพราะมันเป็นที่ที่แบบเราอยู่ด้วยกันมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่ก็ณตอนนั้นเนี่ยคือ เชียร์ยังเสียดายอยู่เลยว่าเชียร์น่าจะตื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราไม่เคยรู้เลยว่าช่วงที่เราไปติดต่อเขาเนี่ยมันเป็นช่วงที่ เขาเองสภาพจิตใจค่อนข้างย่ำแย่มากย่ำแย่แล้ว เราน่าจะตื้อเขามากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะมีวิธีในการหว่านล้อมอะไรก็ได้ให้เขาแบบมารับเรื่องนี้อะค่ะ แต่ว่าเราพลาดตรงนั้นไปจริงๆเป็นเรื่องที่เชียร์เสียดายมากเสียดายมากเลยค่ะ
ถ้าในวันนี้โมเขารับรู้อยู่เชียร์อยากบอกอะไรกับโม
เชียร์ว่ากับพี่โมเอง น่าจะรู้อยู่แล้วแหละว่าเราคิดถึงเขาอะว่าเรา ยังนึกถึงอยู่ตลอดอะค่ะ มัน ไม่มีอะไรที่จะไม่นึกถึงอะไม่มีเหตุผลอะไรเลยค่ะได้แต่คิดถึงได้แต่ เมื่อวานไปถ่ายด้วยกันยัง พอมองไปรูปพี่โมเราก็ยังคิดอยู่เลยว่าเรื่องจริงเหรอว่าแบบมันเกิดขึ้นแล้วจริงๆหรออะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ มันรู้สึกเร็วไปจริงๆอะค่ะแต่ว่าก็วันนี้ก็เชื่อว่าพี่โมรับรู้แหละว่า พวกเราทุกคนคิดถึงมากๆแล้วเชียร์ก็คิดถึง พี่มากก็พูดอยู่ตลอดค่ะว่าคิดถึงนะคิดถึงนะเว้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ